อ่าครับน้องแอมฮะอ่าเป็นไงครับวันนี้
ก็ได้ที่สามแบบฟุกๆค่ะ
เพราะอะไรครับ
ก็คือถ้าจากในที่เราเห็นรายชื่อคู่แข่งแล้วก็ได้แข่งมาอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนมีประเทศญี่ปุ่นที่เขาก็ค่อนข้างที่จะโดดดีเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะด้วยสถานการณ์ในการแข่งขันหรือว่าสภาพร่างกายนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็นักกีฬาหลายคนก็โดดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเพราะอะไรฮะที่เราสัมผัสแล้วสนามเป็นไง
แล้ว หมายถึง
อ่าเพราะ
นักกีฬาคนอื่นหรือว่าเราคะ
อ่าใช่ใช่เรา
อ๋อหมายถึงว่า
โดย ครับทิศทางลมอะไรพวกเนี้ยหรือว่า จำตรงไม้ตรงอะไรพวกเนี้ยมีผลไหมใช่ใช่
ของหนูใช่ไหมคะ อ๋อ ของหนูนี่ตอนตอนวอร์มรู้สึกว่าวอร์มโอเคค่ะ รู้สึกมั่นใจดี แต่ว่าพอเริ่มแข่งปุ๊บมันเหมือนมันมีความแบบจังหวะเนี่ยค่ะในช่วงในการกระโดดเนี้ย
อ่า
เราไม่สามารถ control ตอนสุดท้ายได้ มันก็เลยเหมือนทำให้แบบขาดขาดจังหวะแล้วก็ขาดความมั่นใจไปนิดนึงค่ะ
ครับแล้วสถิติเป็นไงฮะพอใจไหม
อืมกลางๆค่ะไม่ไม่ไม่ได้ว่าดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่มากค่ะ
ครับสถิติดีสุดเท่าไหร่ที่ทำไว้
สี่เมตรสามสิบค่ะ
วันนี้ได้เท่าไหร่ฮะ
วันนี้สี่เมตรสิบค่ะ
สี่เมตรสิบ
ค่ะ
อ๋อทำทำไว้สี่เมตรสามสิบเหรอ
ของประเทศไทยนะคะสี่เมตรสามสิบ
อ๋อ ที่เราทำไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อหรือได้สี่เมตรสิบนะ
ค่ะ
ถือว่าโอเคนะ
ก็พอได้ค่ะ
อ๋อก็ได้แล้วอ่ะฝากแฟนๆเชียร์หน่อยเร็ว
อ๋อ ก็วันนี้เป็นวันที่สามนะคะ แล้วก็ยังเหลือมีเอ่อกระโดดค้ำผู้ชายอีกค่ะ แล้วก็มีประเภทอื่นๆอีกก็ฝากติดตามเชียร์นักกีฬาไทยเราด้วยนะคะ
ครับยินดีด้วยน้องครับโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ